เคยมีความคิดแวบเข้ามาในหัวไหมครับว่า มันจะดีสักแค่ไหนกันนะ ถ้าเรามีเงินไหลเข้ามาทุกเดือนแบบพอดีๆ ให้จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ โดยที่ไม่ต้องไปแตะเงินเก็บก้อนหลักของเราเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กันครับว่าถ้าจะทำให้เกิดขึ้นจริงเนี่ย มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน คำถามตั้งต้นจากแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ เราจะสร้างกระแสเงินสดสักเดือนละ 2,000 บาทจากการลงทุนได้ยังไง ซึ่งตัวเลขนี้ผมว่ามันจับต้องได้นะ แล้วก็น่าจะใกล้เคียงกับค่าใช้จ่ายพื้นฐานของใครหลาย ๆ คนเลยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เรื่องนี้ก็น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับ เอาละครับ เป้าหมายที่เราจะมาดูกันในวันนี้ จริง ๆ มันก็เรียบง่ายมาก ๆ เลยนะ คือการหาทางสร้างรายได้เสริมขึ้นมา เพื่อมาจัดการกับค่าใช้จ่ายที่อาจจะดูเล็กน้อย แต่ว่ามันมาทุกเดือนแน่ ๆ ก็ค่าน้ำค่าไฟนี่แหละครับ หัวใจสำคัญของไอเดียนี้ก็คือ เราจะเอาแค่ดอกผล หรือเงินปันผลที่ได้จากการลงทุนมาใช้จ่ายเท่านั้นนะครับ โดยที่เงินลงทุนก้อนแรกของเรา หรือที่เรียกว่าเงินต้นเนี่ย จะยังอยู่ครบ ไม่ได้ถูกแตะต้องเลย ซึ่งนี่แหละครับคือพื้นฐานของการสร้างสิ่งที่เรียกว่า passive income ที่หลายๆคนอยากมีนั่นเอง ทีนี้พอเรามีเป้าหมายแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะใช้เครื่องมืออะไรล่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันอยู่เนี่ยเขาชี้เป้ามาที่สินทรัพย์ตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า JEPQ เรามาทำความรู้จักเจ้าตัวนี้กันให้มากขึ้นอีกหน่อยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่า JEPQ เนี่ยเป็นสินทรัพย์ประเภทที่เรียกว่า ETF หรือ Exchange Traded Fund พูดแบบบ้านๆเลยก็คือ มันคือกองทุนรวมที่เอาตัวเองไป list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อขายมันได้ง่ายๆ คล่องตัวเหมือนกับซื้อขายหุ้นตัวหนึ่งเลยค่ะ แล้วกองทุนนี้เขาไปลงทุนในอะไร JEPQ จะเน้นไปที่หุ้นในดัชนี NASDAQ 100 เป็นหลักเลยครับ ซึ่งก็คือการรวบรวมหุ้นของบริษัทเทคโนโลยีและนวัตกรรมยักษ์ใหญ่ 100 บริษัทในอเมริกา นึกภาพตามก็คือพวกบริษัทเทคดัง ๆ ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละครับ โดยที่ไม่นับรวมบริษัทในกลุ่มการเงินนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ JEPQ ก็คือ ETF ที่บริหารโดย JP Morgan ที่เข้าไปลงทุนในหุ้นเทคชั้นนำ มีจุดเด่นคือเขามีกลยุทธ์พิเศษบางอย่าง ที่จะพยายามสร้างรายได้ออกมาจ่ายให้เราเป็นรายเดือนให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มาถึงคำถามสำคัญแล้วครับ แล้ว JEPQ เขาทำได้ยังไง ทำไมถึงจ่ายปันผลได้สูงขนาดนั้น คือเบื้องหลังเนี่ยมันมีกลยุทธ์พิเศษซ่อนอยู่ครับ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมากๆของเรื่องนี้เลย กลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า covered call selling ครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือกองทุน JEPQ เนี่ยเขาถือหุ้นเทคต่างๆ อยู่แล้วใช่ไหมครับ เขาก็เลยไปทำสัญญาขายสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นตัวนั้นในอนาคตที่ราคาที่กำหนดไว้ แล้วก็ได้ค่าธรรมเนียมหรือที่เรียกว่าค่าพรีเมียมเข้ากระเป๋าทันทีเลยค่ะ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมันเป็นการแลกเปลี่ยนกัน กองทุนเนี่ยเขายอมสละโอกาสที่จะได้กำไรแบบสุดๆ ถ้าเกิดหุ้นตัวนั้นราคาพุ่งทะยานขึ้นไป เพื่อแลกกับรายได้ที่มันแน่นอนกว่าในรูปของค่าพรีเมียม ซึ่งไอ้เงินค่าพรีเมียมตรงนี้แหละครับ ที่เขาเอามาเป็นส่วนหนึ่งของเงินปันผลทำให้มันจ่ายออกมาได้สูงขึ้นนั่นเอง พอเข้าใจกลไกคร่าวๆแล้ว ทีนี้เรามาดูเรื่องตัวเลขกันบ้างดีกว่าครับว่า ถ้าอยากจะได้รายได้เดือนละ 2,000 บาทตามเป้าที่เราตั้งไว้เนี่ย เราจะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นสักเท่าไหร่ ตามวิธีคำนวณที่เขาให้มาเลยนะ จากข้อมูลเนี่ยเขาระบุว่า JEPQ ให้อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล หรือ dividend yield โดยเฉลี่ยในอดีตนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10-11%ต่อปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าในโลกการลงทุนเนี่ยตัวเลขระดับนี้ถือว่าสูงมากๆเลยค่ะ เอาละครับ มาลองคำนวณกันดู ถ้าเป้าหมายของเราคือรายได้ปีละ 24,000 บาท ก็คือเดือนละ 2,000 บาทนั่นแหละ แล้วเราก็เอาตัวเลขนี้มาหารด้วยอัตราผลตอบแทนที่เราคาดหวังคือ 10%เราก็จะรู้ทันทีเลยครับว่าต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ และนี่คือตัวเลขที่ออกมาครับ 240,000 บาท นี่คือเงินลงทุนเริ่มต้นโดยประมาณที่ตามทฤษฎีแล้วอาจจะสามารถสร้างกระแสเงินสดให้เราได้เดือนละ 2,000 บาท ตามข้อมูลที่เขานำเสนอมาครับ ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในโลกของการลงทุนเนี่ย มันไม่มีอะไรที่สวยงามด้านเดียว และประเด็นนี้สำคัญมากนะครับ เรามาดูความเสี่ยงและข้อควรระวังที่ในข้อมูลเขาก็ชี้ให้เห็นเหมือนกัน ความเสี่ยงอย่างแรกเลยก็คือ รายได้หรือเงินปันผลเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับ ไอตัวเลข 10-11%เนี่ยมันเป็นแค่ค่าเฉลี่ยในอดีตเฉยๆ ไม่มีการรับประกันเลยว่าจะจ่ายเท่านี้ได้ตลอดไป มันปรับขึ้นลงได้ตลอดเวลา ตามสภาวะตลาดแล้วก็ผลประกอบการของหุ้นที่กองทุนถืออยู่ค่ะ ความเสี่ยงอย่างที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือมูลค่าของเงินต้น 240,000 บาทของเราเนี่ย มันก็ไม่ได้คงที่เหมือนกันนะครับ อย่าลืมว่า JEPQ เป็น ETF ที่ซื้อขายในตลาด ราคาของมันก็เลยขึ้นขึ้นลงลงได้ทุกวัน ถ้าตลาดหุ้นเกิดปรับตัวลงแรงๆ มูลค่าเงินลงทุนของเราก็อาจจะลดลงต่ำกว่าเดิมได้เหมือนกัน ในแหล่งข้อมูลเขามีภาพเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่ามันเหมือนเรามีสวนผลไม้ที่คอยให้ผลผลิตเรากินทุกเดือน แต่ราคาที่ดินของสวนนั้นน่ะ มันก็ขึ้นลงได้ตามตลาด โอ้โห เป็นการแยกให้เห็นความเสี่ยงระหว่างรายได้กับเงินต้นได้ชัดเจนแล้วก็เห็นภาพมากๆเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาทั้งหมดแล้ว เราน่าจะพอเห็นภาพรวมของแนวคิดนี้กันแล้วนะ ทั้งในมุมของโอกาสแล้วก็ความเสี่ยง ทีนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญๆที่ควรจะเอาไปคิดต่อกันดีกว่าค่ะ และนี่คือคำแนะนำที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือหลักการกระจายความเสี่ยง การที่เราเอาเงินทั้งหมดไปทุ่มลงทุนในสินทรัพย์แค่ตัวเดียวเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงเกินไปนะครับ ไม่ว่าสินทรัพย์ตัวนั้นมันจะดูน่าสนใจแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่ข้อมูลนี้ทิ้งไว้ให้เราไปคิดต่อ อาจจะไม่ใช่แค่ว่า JEPQ ทำได้จริงหรือเปล่า แต่เป็นคำถามที่ลึกกว่านั้นครับ คือภายใต้ความเสี่ยงที่ปันผลก็อาจจะลดลง เงินต้นก็อาจจะผันผวนได้ ผลตอบแทนที่สูงขนาดนี้ มันคุ้มค่าและเหมาะสมกับเป้าหมายรวมถึงระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้แล้วหรือยัง ท้ายที่สุดแล้วการศึกษาข้อมูลให้รอบด้านด้วยตัวเอง ก็ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเสมอครับ